สวัสดีนะครับท่านผู้ชม ก็ พา เอฟ ซี เข้ามา ด้านในเลยนะทุกท่านเนื่องด้วย ด้านนอกเนี่ยลมมันแรง พอลมมันแรงแล้วกล้องมันจะล้มนะทุกท่าน กล้องมันจะล้มเลยอย่างอากาศก็หนาวด้วย นะก็เลยพา เอฟ ซี เนี่ยมามา ด้านในเลยนะ มาทาสีด้านในนะทุกท่าน มาทาสีด้านใน ว่ายังไงก็ต้องได้ยกเข้ามาอยู่แล้วนะ อ้าวสายเข้าพอดี เดี๋ยวนะท่านไปรับสายก่อน เมื่อกี้ก็ไปรับสายมา สรุปก็คือทาสีด้านในนะทุกท่าน ด้านนอกลมแรง ไม่เหมาะกับการ ทาสีด้านนอก กล้องมันจะล้ม สีที่ผมใช้ก็เป็นสีน้ำเงินนะฮะผสมทินเนอร์นะทุกท่าน ซึ่งเมื่อกี้ก็ไปผสมสีมานะฮะ ก็เป็นผสมใหม่เลยพี่น้องเพราะว่าขวดเก่าเนี่ยมันเป็นตะกอนแล้ว ก็เลยเอามาผสมอันใหม่เลย สังเกตดูว่าผมทาเนี่ยจะไม่มีเลอะพื้นนะทุกท่าน เพราะว่าเราคอยอ่าจิ้มนิดๆเอา เราจิ้มทีละนิดเอา เวลาทาสีนะถ้าจิ้มเยอะเนี่ยมันจะหยดนะฮะ เราจิ้มทีละนิดแล้วก็ ทำแบบนี้ให้สีมัน ไม่หยด นี่ก็จะเป็นเตียงสีน้ำเงินนะทุกท่าน กันสนิม เมื่อกี้ผมก็ทำการเช็ดนะในส่วนของตัวโครงเหล็กนะฮะ เอาผ้าเช็ดนะฮะเพื่อที่จะทาสีได้ง่ายๆ เดี๋ยวเราก็จะพลิกด้านนะเพื่อทาสีอีกด้านหนึ่งนะท่าน เราทาด้านนี้ให้มันทั่วๆก่อน สังเกตดูว่าไม่มีสีหยดถึงพื้นเลยนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวพื้นมันจะเลอะนะท่านก็เลยระวังเป็นพิเศษนะฮะ อ่า ระวังเป็นพิเศษ สีที่ผมใช้เนี่ยจะไม่มีตะกอนนะทุกท่านถ้าสีเดิมเนี่ยมันจะมีตะกอน นะฮะ พอมันทิ้งเอาไว้นานเนาะ นี่ผมผสมขึ้นมาใหม่นะผมผสมเอาแต่พอใช้งานนะทุกท่าน ไม่ได้ผสมเยอะ ผสมนิดเดียว ผสมใส่ทินเนอร์นิดเดียว เอาพอได้ใช้งานไปก่อน ดูหน้างานว่าควรผสมเท่าไหร่แล้วก็ เอาเท่านั้นนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะมาทาด้านข้างนะทุกท่าน อืม จะไม่จิ้มเยอะนะพี่น้อง จิ้มนิดเดียว ถ้าจิ้มเยอะมันจะหยดลงพื้น ไม่มีลงพื้นนะฮะ สะอาดสะอ้าน เดี๋ยวพื้นมันจะเป็นรอย อ่า เปรียบสีนะพี่น้อง เออข้างหลังผสมสีแต่พอใช้ดีกว่า ผสมไปเยอะแล้วมันเหลือ พอมันเหลือมันเป็นตะกอน ทิ้งไว้นานมันจะเป็นตะกอน มันจะเป็นก้อน อืม
ชมว่าอีเยอะเยอะ
อืมมีคนมาชม ครับผม
เราเตี้ยงเหรอ
อืม เตียงนอน ดีที่เรามีเตียงนอนนี่
อืม
ดีเนาะ
เออกลับแหละ
เออ บอกคักแล้วแบบ ทำจะได้ไม่ต้องลุกยาก เพราะว่าคนพิการเนาะ ลุกยากเลยเนาะ
อืม
อืม ลุกยากก็ต้องนอนเตียง นอนเตียงมันจะลุกไปไหนมาไหนก็ง่าย ไม่ต้อง ลุกลำบาก
อายมันก็สวยกยานะ เหมาะแรงเลย อ่ะ
หืม ยังโตนะเลยนะ
มาเปลี่ยนเลย
Ê, từ từ.
อายมาเปลี่ยนยา
อืม
Lại kiểm tra.
อืมสองข้าง
อืมอย่าดีหมดเลอะเจ้า
นี่เป็นกลุ่มกระปั๊บมึงซีโรด
Vô các bạn tia bài nào vậy?
อืม
ผมทาไม่มีเลอะนะทุกท่านดู ไม่มีเลอะสีเลยนะมือผมนี่มีแต่เลอะอันสนิม ไอ เขาเรียกนะสีที่มันติดมากับเหล็กนะ สังเกตดูไม่มีรอยเลอะนะทุกท่าน นะเพราะว่าผมระวังไม่ให้มันเลอะลงพื้นนะฮะ
โอ้เสือบายค่ะ
เออ ไม่มีรอยหยดนะทุกท่าน
หยดเลย
นี่สีน้ำเงินนะฮะสวยงาม นะท่านผู้ชม นี่โอ้มามุมนี้มันจะได้เห็นสีหน่อย
บายถ้าเราไม่ยีเดมันมียศเลย
นี่ นะ ก็เป็นการทาสีนะทุกท่านนั่นนั่นนั่นหยดลงพื้นแล้วนะ
เฮ้ยหยด โอ้ยตัวเองก็หยดเหมือนกันเลยตาอย่าพูดดีกว่า ไม่มีใครแล้วไม่หยดน่ะ
อืม
นู่นเจ้าน่ะ
ไม่มี อ่ะก็ทาสีนะทุกท่านทาสีเหล็กนะฮะ
เห็นเราหรือเปล่ากล้องเรา
ทาสีเตรียม ปูแผ่นนะ เตรียมวางแผ่นนะทุกท่าน ยังไงก็ฝากไว้ที่นี้ทุกท่านสวัสดีครับ
เฮ้ย โอเคนะคะเนาะ คลิปนี้ก็ จะประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องคนบ้าเห็ดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ